รู้ไหมคะว่าทำไมสติทถึงชอบนิทานเรื่องลูกเป็ดขี้เหร่มากๆ ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่านิทานลูกเป็ดขี้เหร่ที่ปรากฏอยู่ในเรื่อง Easter egg จากอดีตที่เคยถูกสร้างเป็นแอนิเมชันสั้นของดิสนีย์ถึง
เป็น
สองครั้งแรกในปี
ครั้งแรก
หนึ่งเก้าสามหนึ่งครั้งที่
และ
สอง ในปี หนึ่งเก้าสามเก้าที่เล่าเรื่องราวของลูกหงส์ตัวหนึ่งที่บังเอิญพลัดพรากจากครอบครัว
ที่
เจอแต่ใครรังแกไม่เป็นที่ต้องการ แล้วเรื่องราวของลูกหงส์ตัวนี้มัน touch ใจสติทค่ะ เพราะเขาเองก็รู้สึกว่าตัวเองก็ไม่เป็นที่ต้องการของใคร ไม่มีบ้านให้กลับ ไม่มีครอบครัวที่รัก รู้สึกหลงทางเหมือนลูกหงส์ตัวนั้นเลย ถ้ามองผ่านๆอาจจะรู้สึกว่าเรื่องราวของลูกเป็ดกับสติทนั้นอะมันคนละทางกันเพราะสติทเองเป็นสัตว์ประหลาดจากต่างดาว
แต่จุดเชื่อมโยงที่แข็งแรงมากๆของทั้งคู่
นั่นก็คือความรู้สึกโดดเดี่ยวและความพยายามที่อยากจะถูกรักจากใครสักคน เป็น key message ที่ทางดิสนีย์ส่งต่อให้เราได้รู้ว่าสติทถึงแม้น้องจะดื้อแค่ไหน ดูเหมือนจะไม่แคร์อะไร แต่ความจริงแล้วภายในน้องเปราะบาง และอยากถูกรัก ไม่ต่างอะไรกับพวกเราเลย และสุดท้ายสติทและลูกหงส์ก็ได้เจอกับครอบครัวที่แท้จริง ลูกเป็ดขี้เหร่ตัวนั้นได้กลายเป็นลูกหงส์ที่ถูกรักเหมือนกันกับที่สติทได้เจอกับโอฮาน่าของเขานั่นเองค่ะ
เหมือน
และสำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ดิสนีย์แบบนี้สามารถกดติดตามและรอคอนเทนต์ถัดไปได้เลยนะคะ